โอเคครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านด้วยละกันนะครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง Little Game เอ็กซ์ ทู Channel อีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็มาเล่นเกม Trucker of Europe สาม นะครับผม เป็นเกมรถบรรทุกเนาะทุกคน เกมรถบรรทุกหรือว่าเกมแนว แบบขับรถเสมือนจริง เออ ประมาณนี้นะครับผม หลายๆคนก็อาจจะเคยเล่นกันแล้วแหละ เออ หรือว่าเล่นกันอยู่ตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะทุกคน ว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะดังเลยทีเดียวนะทุกคน มาแรงนะตอนนี้มาแรงนะครับผม เกมนี้แบบภาพเหมือนยูโรเอ้ย เหมือน อี ที เอส สอง อ่ะทุกคน เหมือน Euro Truck Simulator นะทุกคน เออ ภาพสมจริงเหมือนกราฟิกอะไรแบบทุกอย่างเหมือนจัดเลยนะ ก็เลย แบบผมก็แอบติดติดใจอยู่นะทุกคน คือภาพมันสมจริงนะครับผม ผมก็เลยกลับมาเล่นอีกนะครับทุกคน กลับมาเล่นอีกเหมือนเดิมนะครับผม ผมไม่ปล่อยเกมนี้แน่นอนนะทุกคน เพราะว่าเกมนี้กำลังมาแรงใน Play Store นะทุกคน สามารถดาวน์โหลดได้หรือว่าอยากโหลดอยากเล่นภาคโปรก็หาดูใน YouTube ได้นะครับผม บางครั้งผมก็อาจจะแจกอยู่นะทุกคน แจกตัวเกมนี่แหละนะครับผม ก็วันนี้เรามาบรรทุกรถไฟนะทุกคนน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตันนะทุกคนโคตรหนักนะเออหนักจัดเลยนะครับผมแบบโอ้โหแบบไม่รู้จะไหวไหมวันนี้นะทุกคนไม่รู้ว่าขึ้นเนินจะไหวหรือเปล่า แต่ว่าสำหรับหัวลากสแกนเนียของเรา ชิวๆนะทุกคนผมคิดว่านะว่ามันเป็นมันเป็นแบบหัวหัวลากสิบสองล้อนะทุกคนเออเป็นหัวลากสิบสองล้อมันต้อง มันแบบจะแบบยังไงล่ะมันมันแรงนะทุกคนอันนี้ก็โอ้โหเฮีย ซากรถไฟแบบโคตรใหญ่นะทุกคนเขาจะเอาไปลงรางนะครับผมเอาไปลงรางเพื่อจะเอาไปวิ่งต่อส่งผู้โดยสารอะไรประมาณนี้ นะครับทุกคน ก็มันมันหนักมากนะทุกคนหนักมากเลยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตันนะครับผม ถ้าเป็นหัวลากแบบสิบล้อก็มีโอกาสยกล้อเลยนะครับนะครับทุกคน อันนี้ก็ล้อเฮี้ยแม่งโคตรเยอะเลย ล้อแบบบรรทุกบรรทุกกันรถไฟนี่ทุกคน โอ้เยอะหนักมากนะทุกคนนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับผม เออผมลืมบอก skin ใหม่นะทุกคน อันนี้ skin ใหม่นะครับผม เราไปลงลาย skin ใหม่นะทุกคน สวยไหมทุกคน บางคนก็อาจจะว่าเออพี่ทำไมมันเป็นมัวมัวลายลายแบบนี้ผมไม่เข้าใจนะครับผม มันเป็นแบบมัวมัวลายลายแบบเหมือนเสือเหมือนเสือพรางเสือ อะไรสักอย่างให้เนี่ยนะทุกคนมัน <laughs> มันมัวนะครับผมมันแบบ นิ่งๆเดี๋ยวรู้แหละมันลายตายไงก็ไม่รู้ แต่สำหรับบางคนก็อาจจะดูว่ามันสวยงามนะครับผม บางคนก็อาจจะว่าพี่ครับทำไมมันมันมัวลายตาแบบนี้ผมดูไม่สวยเลย มันเป็นมันเป็น skin อะไรนี่ทุกคนมันมันน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นไม่ไม่หมาจอกป่าหรือไม่หมาป่าก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นลิงลิงโทนนะครับผมลิงโทนเท่านะทุกคนน่า น่าจะ <laughs> น่าจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเฮ้ยทุกคนผมขออภัยด้วยนะครับผม เพิ่งจะหายจากโควิดได้ประมาณวันสองวันนี่แหละนะครับทุกคน เพิ่งจะหายจากโควิดโควิดแดกโอ้โห ทรมานจัดนะทุกคนโอ้ผมโม้เกินไปแล้วนี่ทุกคน จนค่ำหน่อยคิดดูดิ ไปครับผมเดินทางเดินทางมันมันค่ำแล้วมันค่ำแล้วขอเปิดไฟนิดนึงนะครับผมเพื่อความสว่างบนท้องถนนนะครับทุกคน โอ้หนักมากว่ะทุกคนอันนี้ขนาดเป็นรถสิบสองล้อนะนี่ตอนนี้เราไม่ได้เอาอันนี้ลงนะเดี๋ยวผมเอาปรับลงก็ได้ ปรับปรับล้อนี่ลงให้มันวิ่งหมดนะครับผม โอเคโอเคได้การบร้อยเลยไปไป ตอนนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะทุกคนขออนุญาตตัดหน้านะครับผมขออนุญาตตัดหน้าพอดีมันเบรกไม่อยู่จริงๆนะ โอ้สุดยอดมาก หวังว่าภาพคงจะไม่กระตุกนะครับทุกคนเพราะว่าผมปรับภาพต่ำอยู่นะ หวังว่าคงจะไม่กระตุกนะครับผม ค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปงานนี้เป็นงาน งานที่จะต้องระวังพิเศษนะครับทุกคน นี่ผมเปิดไฟนี้ไปเลยก็แล้วกันนะครับผม เป็นงานที่ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันเป็นรถไฟที่น้ำหนักออกจะเยอะนะครับผม น้ำหนักเยอะเลยทีเดียวนั่นแหละนะครับทุกคนน้ำหนักเยอะแล้วก็รถเราต้องออกแรงแล้วก็เวลาเบรกนี่รถหนักเบรกมันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะทุกคนส่วนมากเราจะเห็นในข่าวเห็นไหมเวลารถหนักๆแล้วมีรถอะไรมาตัดหน้าเอา ออกจากข้างทางเฉยแล้วมันจะเกิดอุบัติเหตุนะครับผม ไปถึงไหนก็ถึงนั้นแหละนะครับทุกคนถึงเวลาประมาณสิบนาทีผมก็จะจบคลิปนะครับผมไปถึงไหนก็ค่อยดูกันอีกทีนะครับทุกคนเพราะว่า เราไปสักเราไม่ไปถึงที่หมายสักทีนะครับผมเพราะว่ามันจบคลิปก่อนอะไรอย่างนี้นะทุกคนเออ ส่วนมากก็จบคลิปก่อนนะครับผมจบคลิปก่อนไม่ไปถึงที่ที่หมายเลยไม่เห็นที่หมายอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ต้องขอบคุณผู้ติดตาม หนึ่งพัน สองร้อยเก้าสิบสี่ ซับทุกคนด้วยนะครับผมอีกนิดเดียวก็จะได้จะได้ หนึ่งพันสามร้อย ซับแล้วนะทุกคนอีกนิดเดียวนะครับผมผมก็จะแจก map เกม Construction ภาคสามหรือว่าเกมแมคโครนะครับผมพอถึง หนึ่งพันสามร้อย ซับนะครับทุกคน รอเอาไปเล่นเลยเดี๋ยวผมจะมารีวิว map อยู่ นะครับผมตอนนี้ก็โรงเรียนปิดเทอมแล้วแต่ว่าผมพรุ่งนี้ต้องไปสอบย้อนหลังนะครับเพราะว่าเรากักตัวโควิดตั้งนานนะทุกคนเออ กักตัวโควิดแบบโอ้โหผม นานจัดนะทุกคนเออนานจัดประมาณประมาณนี้นะครับผมก็เลยต้องไปสอบย้อนหลังนะครับทุกคน ไปสอบย้อนหลังเพื่อนอีกแล้วนะครับผมเพราะว่าเพื่อนเขาปิดหมดแล้วแต่ว่าเหลือแต่เรานะทุกคนมีเพื่อนไปโรงเรียนอยู่ประมาณคนสองคนนี่แหละไปสอบย้อนหลังเพราะว่ามันไม่มีคะแนนนะทุกคน โอ้เบรกไม่อยู่เคเบรกไม่อยู่โอ้โอ้โอ้อย่างนี้เบรกไม่อยู่โอ้พระเจ้าโอ้ baby fucker โอ้มัน ยัดเคมันสไลด์เลยว่ะทุกคน ปาด โหดจัด โหดจัดโอ้ยัดเค โอ้ หุยไหลเลย เอาเฮ้ยยัดเคมันมันมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ ดูคันเร่งดูคันเร่งทุกคนดูคันเร่ง ตอนนี้ผม โอ้หนักกัดหนักจัดเลยนะเมื่อกี้มันเสียหลักโอ้อหย่างวะ เมื่อกี้มันเสียหลักตั้งแต่ตอนเราโค้งนะทุกคน เสียหลักตอน โอ้มันขึ้นไม่ได้เลยว่ะ ป๊อดหนักจัดเลย โอ้ขึ้นไม่ได้เลยเหรอ เอาใส่เบรกมือไว้โอ้รถติดยาวเลยตอนนี้นี่ ไป โอ้หนัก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 มันหนักมากเลยหนักมากเลยผมยอมรับเลยว่าหนักมาก โอ้ผมขับรถยิ่งมีเซียนอยู่หัวหน้าเอ้ยมันมันเกิดอุบัติเหตุเห็นไหมทุกคนเมื่อกี้น่ะ ผมไม่เซียนโค้งนี้เพราะว่าผมมาเร็วแล้วก็มาเบรกกระทันหันแล้วก็มันโค้งพอดีแล้วผมมาเบรกแบบมาเบรกแบบจ้อๆนะทุกคนมันก็เลย มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุแล้วบางคนก็อาจจะว่าผมไม่ทำไมพี่ไม่เบรกอะครับเอออันนี้ผมก็ไม่รู้นะ มันคือคิดว่ามันจะขับง่ายนะมันมันไม่ง่ายเลยโอ้ยอย่างนี้ทุกคนมันต้องถอยลงไปนะแต่ว่ามันมีรถตันแล้วนะมันไปถอยไม่ได้แล้วโอ้อย่างว่าเนี่ย เรียบร้อยครับทุกคนเกม จุดจบของสายบรรทุกหนัก โอ้หนักหนักครับเป็นสิบล้อนี่ยกล้อเลยนะนี่ทุกคน โอ้หนักจัดเลย ดูดิดูล้อดิดูล้อ โอ้ อันนี้ผมปรับอันนี้นะนะทุกคนให้มันวิ่งแบบ คูณสองหรือเปล่าหรืออะไรนะให้มันเคลื่อนเคลื่อน เปิดเปิดคูณคูณสี่หรือคูณสองก็ไม่รู้มันจะเคลื่อนที่หลายล้อนะทุกคนมันจะนั่นดูดูดูล้อหลังมันจะดูล้อหลังมันจะพยุงช่วยกันนะทุกคน ดูล้อหลังมันโอ้สุดยอดเลยว่ะ เย็ดเค ไปไม่ได้โอ้ยอย่างวะ ทุกคนงานนี้เราคงจะยับนะครับผมแต่ว่าผมไม่ยับง่ายๆหรอกเพราะว่าผมน่าจะ มีทางวิธีอยู่แหละนะครับทุกคน ทำไงว่าจะไปได้เนี่ย ถอนตอไม่เป็นอยู่เนี่ยมันเป็นเกียร์ออโต้อยู่นี่ โอเคโอเคมาฝั่งนี้ได้หรือเปล่า โอ้ตอนนี้รถติดเป็นทางยาวสองกิโลเมตรนะครับทุกคน ไปไปเอาเอาใจสู้เอาใจสู้ โอ้ขนาดนี้เป็นสิบสองล้อนะทุกคนนี่สิบสองล้อยังไปไม่ได้นะ ปอด สิบสองล้อยังไปไม่ได้อะไรเงี้ยทุกคน หนักจัดนะโอ้อะไรวะ เอาไปไม่ได้เสียว โอ้ร้อยยี่สิบแปดตันนะทุกคนอะไรจะไปได้มันหนักมากเลยเนาะ ถ้าเป็นโอ้ผมบอกเลยครับเป็นแบบ รถแบบแค่หกล้ออะไรประมาณนี้หัวลากหกล้อนะทุกคนมาลากผมบอกเลยจบยังยังไงก็จบ อู้หนักจัดว่ะทุกคน ไปไม่ได้เลยนี่ โอ้ไปไม่ได้เลยอ๋อไปไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ดันช่วยหน่อยข้างหลังนะดันช่วยหน่อยโอ้โหดันช่วยหน่อย ไปไม่ได้ทุกคนเอ้ย โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะทุกคนเพราะว่าคลิปนี้มันมาได้แค่นี้เองทุกคนผมเสียใจมากเลยมันมาได้แค่นี้เอง ไม่มันเสียหลักอะไรตรงนั้นอ่ะทุกคนเวลาเรามาเร็วๆแล้วเราเบรกไม่อยู่ผมเป็นอะไรกับโค้งนี้ก็ไม่รู้ที่จริงเขาต้องค่อยๆมานะทุกคนค่อยๆมาแล้วก็ค่อยๆดันขึ้นดันขึ้นมันจะเป็นรอบของมันอยู่แต่ว่าเรามาผิดจังหวะนะผมผมคาแต่โม โอ้ยอะไรเนี่ยทุกคน จบจบเลยโอ้ยอย่างว่า ดูดิไปไม่ได้ดิดูคันเร่งดิ เบรกอะไรก็ปล่อยหมดแล้วนะครับทุกคนดูดิดูล้อหลัง โอ้หนักจัดเลย ตอนนี้ข้างหลังรถติดยาวเลยนะทุกคน รถติดถึงนู่นแหละนู่นแหละกรุงเทพเลยทุกคน โอเคครับผมผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยก็แล้วกันนะทุกคนคลิปหน้าหวังว่าน่าจะไปได้นะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยก็แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ